ความเข้าใจในเรื่องศีล ต้อง ท่องศีลให้ได้ ศีลแปดมีอะไรบ้าง ต้องได้ ว่าคนเดียวสามารถว่าได้ แต่ว่าบวชตั้งแต่ พรรษาหนึ่งขึ้นไปอย่างนี้ต้องได้คล่อง ทั้งอาราธนาด้วย อาราธนาองค์เดียวคนเดียว หรืออาราธนาหลายคน มีเปลี่ยนตรงไหนอะไรตรงไหนก็ต้องศึกษาค้นคว้าเอา เมื่อเราได้องค์ศีลแล้วอาราธนาได้แล้ว ใครมีโอกาสมีสติปัญญา ท่องบนไปจนกระทั่งถึงการรับ สมาทานสมาทานอุโบสถ ก็ยิ่งดี มันจะได้เข้าใจมากมากขึ้น แล้วก็ต้องรู้ องค์ศีล ต้องรู้องค์ศีล ศีลข้อนั้นท่านบัญญัติว่าห้ามอย่างนั้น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 ไป รู้ครบ5ข้อแล้ว ก็ต้องรู้ถึง8ข้อด้วย บัญญัติอย่างนั้นอย่างนั้นอย่างนั้นห้ามอย่างนั้นอย่างนั้นอย่างนั้นต้องเข้าใจในองค์ของศีลเพราะเป็นข้อปฏิบัติเป็นหัวจิตหัวใจของผู้ที่บวชทีเดียว ต้องสำคัญ พยายามทบทวนให้เข้าใจแจ่มแจ้ง แล้วศีล มีองค์ การจะรักษาไว้ได้หรือว่าจะ เสื่อมคลาย ศีลรักษาไว้ไม่ได้มีองค์ นี่ก็ต้องดูให้รู้ให้เกิดความเฉลียวฉลาด เราจะได้ล่วงรู้ตัดสินใจรู้ในตนเอง ไม่ใช่ศีลจะอยู่หรือศีลจะไป เกิดจากความนึกคิดของเราเองไม่ได้ จะต้องมีองค์เข้าประกอบ <coughs> ต้องรู้หัวจิตหัวใจของศีล ศีล5ข้อ เป็นแม่บทของศีลศีลอะไรก็ตามจะได้ขึ้นด้วยศีล5เท่านั้น ศีล5ก็มีองค์5เข้าประกอบ ว่าทำยังไงศีลจะขาด หนึ่งนะต้องเจตนาเจตนาแปลว่าอะไรตั้งใจ ศีลพวกนี้เผลอๆเรอไม่ขาด แต่ว่าด่างหรือเป็นมลทิน มี แต่ศีลไม่ขาดอย่างนี้เป็นต้น แต่ศีล8เรายังมีออกไปอีก3ข้อ ศีลนั้นเป็นศีลประกอบเข้ามา ให้เกิดขึ้นในองค์มรรค8ประการ ศีลทั้งสามนั้นในเที่ยงในสุคติและทุคติ คำว่าเที่ยงในสุคติและทุคตินั้นแปลว่า ศีลห้าข้อ รักษาไว้ได้ ไปสวรรค์เรียกว่าเที่ยงในสุคติ เที่ยงในทุคติ รักษาไว้ไม่ได้มีโทษ ภายภาคหน้าไปสู่อบายภูมิ นี่ในศีลห้า หรือเราเรียกกันอย่างสามัญว่าตกนรก ขึ้นสวรรค์ เป็นคุณสมบัติของผู้ที่รักษาเรียกว่าเที่ยงในสุคติเที่ยงในทุคติ แปลว่าอย่างนี้ ทีนี้อีกสามข้อนี่ ไม่เที่ยงในสุคติไม่เที่ยงในทุคติเป็นศีลประกอบเพื่อจะให้เกิดการปฏิบัติ ให้สมบูรณ์ในองค์มรรคทั้งแปด ตั้งแต่วิกาลโภชนา นัจจคีมาลา อุจจาสยนะ วิกาลโภชนาการบริโภคอาหาร ตั้งแต่เที่ยงแล้วล่วงไป เขาก็ยังมี ผ่อนคลายให้อยู่ในยานอยู่ในพาหนะ อยู่ในที่ ก็ถือตามแบบพระมันยังงอกเงยไปได้อีก15นาทีมันเที่ยง15นาที ก็ดูจะเป็นข้อที่ว่าไม่สำคัญเท่าไหร่นักเพราะว่ายืดหยุ่นได้ แม้กระทั่งอย่างเราถือตามพระเมื่ออาพาธป่วยไข้พระก็ยังบริโภคอาหารได้ในตอนเวลาล่วงกาลไป แต่หากว่าไม่อาพาธป่วยไข้นะจึงจะเป็นโทษอาบัติถึงข้อนี้ก็ปฏิบัติอนุโลมตามแบบพระเหมือนกัน แต่ถ้าว่าเวลาอาพาธป่วยไข้ แม่อุบาสิกาแม่ชีหรือว่าบวชนุ่งขาวไม่นิยม ที่ใครจะมากินอาหารล่วงเวลาไปโดยป่วยไข้แม้แต่ป่วยไข้ก็ไม่ก็ลาศีลออก แต่ว่าเราทนไม่ไหวธาตุขันธ์มันต้องการมันกระวนกระวายหรือเจ็บไข้ได้ป่วย ก็ลาศีลออกสักพักหนึ่ง มาตั้งธาตุตั้ง จิตสมัย เราก็สมาทานศีลแปดต่อไป แต่ว่าเมื่อเราพร้อมเราก็เดินไปข้างหน้า เราไม่พร้อมเราก็ยับยั้งอยู่ก่อน เพราะว่าไม่เหมือนพระที่ท่านจะต้องนับพรรษานับอะไรของท่านไปตามนวกะมัชฌิมะเถระ เป็นวินัย แต่ว่าเราจะอ้างว่าเราป่วยไข้อย่างนี้เขาไม่นิยมกัน นี่ว่าหากว่าเรา จะไปรับ ป่วยไข้ว่าไม่เที่ยงในสุคติไม่ทุคติก็เหมือนอย่างกับว่าพระอาบัติเล็กๆน้อยๆแต่ว่า ไม่นิยม ความไม่นิยมก็ว่าเกิดความน่ารังเกียจขึ้น ไม่มีความอดทนหรือว่าไม่มีคุณธรรมเกิดขึ้นในใจไม่ยังความอิ่มเอิบให้เกิดขึ้นกับตัวเอง เป็นผู้มักจะท้อถอย เมื่ออย่างนี้ท้อถอยแล้วกิจอื่นๆอะไรจะทำต่อไปได้มันก็เป็นเรื่องเป็นราวที่เกิดวิพากษ์วิจารณ์ในจิตใจของตนเองกระวนกระวาย ไม่เป็นที่ผาสุก เราก็ถอยซะ แล้วต่อไปเมื่อเรา สมบูรณ์ดีพร้อมเพรียงดีธาตุขันธ์และบริบูรณ์หายเจ็บหายป่วยเราก็เพิ่มศีลไปใหม่ นัจจคีตวาการร้องรำทำเพลงหรือว่าดีดสีตีเป่า ฟัง เครื่องประโคมดนตรี ไม่ประกอบให้เกิดธรรมะ เป็นเครื่องฉุดเหนี่ยวรั้งจิตใจให้กระวนกระวายกระสับกระส่าย ไม่ใช่ความบันเทิง สำหรับผู้ปฏิบัติธรรมคือไม่เป็นอุปการะต่อการปฏิบัติ ท่านจึงเว้นท่านจึงห้าม ทีนี้ถ้าหากว่าเราผ่านไปเราได้ยินแว่วข่าวแม้แต่เราจะฟังเทศน์ในวิทยุที่ไหนก็ตาม มันก็มีเพลงมีอะไรมาประกอบเราไม่ได้ตั้งใจฟังแต่มันเข้าหูมันก็รู้เรื่อง หรือเวลา บางวัดบางวาเขามีมโหรสพดนตรีอะไรกันในวัด มันก็ไม่พ้นจากคลองจักษุไปก็ได้รู้ได้เห็น อย่างนี้ไม่มีจิตเจตนาที่จะเดินทางไปเพื่อจะดูร้องรำทำเพลงหรือดีดสีตีเป่าด้วยตนเองด้วยการขนองมือขนองเท้า ไม่เที่ยงในสุคติไม่เที่ยงในทุคติแต่ว่ามันก็เหมือนอย่างกับว่าไม่มีโทษอะไรมากมาย แต่ก็ไม่นิยมกัน ไม่นิยม ที่จะทำอย่างนั้น มาลาคันทวิเล ทาละนะบันนะนิภูสนฐานา การ ผัดผิวด้วยเครื่องหอม ชุบย้อมทาตกแต่งร่างกายเนื้อตัว ก็ไม่เป็นเครื่องเป็นอุปการะต่อการประพฤติปฏิบัติธรรม เป็นเครื่องกังวลจะมาต้องมานั่งจัดระเบียบแบบแผน เป็นภาระกับชีวิตร่างกายของตนเอง งั้นเพื่อหากว่าเรา ตั้งใจจะบวชอยู่สักพรรษาหนึ่งขึ้นไปหรืออะไรพวกนี้ก็มักจะโกนผมกัน จะโกนผม โกนศีรษะเพื่อจะได้ไม่เป็นที่ เป็นภาระ หลายอย่าง ตามแบบพระไป เพื่อตัดกังวลโทษทั้งปวง แต่ถ้าหากว่าเราเจ็บไข้ได้ป่วย เกิดจะต้องมียาที่เป็น สีนั้นสีนี้หรือเป็นแป้งเป็นของที่เขาปรุงมาแต้มมาทาก็ได้ ยาดูไม่น่ารังเกียจหรือว่าทำได้เพื่อบำบัดทุกขเวทนา ชั่วครั้งชั่วคราว บางครั้งแต้ม 2-3 ครั้ง 2-3 หนก็หายไป หรือข้อที่ว่า เครื่องประดับ ตกแต่งด้วยเครื่องประดับ บางครั้งเราจะเห็นวันพระหรือวันเวลางานบ่อยๆมาสมาทานศีลแปด บางทีก็รีบๆร้อนๆแล้วไม่ค่อยสันทัดจัดเจนอะไร บางทีก็ลืมเอาตรงหูออกลืมเอาใส่สร้อยออกลืมเอาแหวนออก พอนึกขึ้นได้ก็เอาออก เพราะว่าไม่เที่ยงในสุคติไม่เที่ยงกับทุคติแต่ว่าเผลอๆไผลๆหลงลืมไปได้บ้าง อุจจาสยนะมหาสยนาข้อที่8ไม่นอนบนเตียงตั่ง ไม่นั่งบน ผ้า ยัดนุ่นด้วยสำลี ไม่มีเท้าสูงอะไรเหล่านี้บางทีเราไปนั่ง ก็มี ไปนั่งบนที่นั่งสูงๆเก้าอี้ที่ก็จัดไว้ ก็มีบนตั่งคือบนม้ามันอย่างกับม้าใส่บาตรอย่างนั้นเรียกว่าตั่ง สี่ขายาวๆหรือเราจะไปเยี่ยมบ้านเยี่ยมช่องไปเจอลูกเจอหลานไปนั่งนอน บนที่นอนที่เขาภายในยัดนุ่นด้วยสำลี หรือไปนั่งไอ้ โต๊ะ รับแขกที่เขามีเท้าสลักเป็นสิงห์เป็นรูปเป็นวิจิตรพิสดารหรือตลอดจนปิดทองปิดอะไร หรือจะนั่งบนเก้าอี้ เดี๋ยวนี้ก็มีเก้าอี้นั่งแบบกินข้าวนั่ง สูงถึงจะไม่นอนลงไปก็นั่งเลย บนเตียงบนตั่งที่นั่งที่นอนอันสูงใหญ่ ภายในยัดนุ่นด้วยสำลี สิ่งข้อนี้ก็เหมือนกันเพราะว่าไม่ใช่ไม่ให้เรานี่ไปเพลิดเพลินอยู่ในสิ่งที่จะต้องประโลมให้เกิดความสุขเพราะว่าความสุขท่านชี้แนะแล้วไม่ได้อยู่ตรงนั้น ไม่อยู่จนของวิจิตรพิสดารหรือเครื่องปูราดอันงามวิจิตรเป็นพรหมเป็นอะไรไม่ใช่อย่างนั้น มันอยู่ที่เราปฏิบัติทางจิตใจขึ้นมา มีพระกรรมฐานเป็นต้น แล้วก็สิ่งเหล่านั้นมันก็ ไม่เป็นอุปการะต่อการประพฤติปฏิบัติ เช่นเราไปนั่งกรรมฐานบนที่นอนหรือว่าบน ผ้าที่มีนุ่น นั่งนานไม่ได้เดี๋ยวมันก็ร้อน บางครั้งถ้าเรานั่งใช้ประจำ เดี๋ยวก็เป็นผื่นเป็นคันขึ้นง่ายๆ ในข้อนี้ท่านก็เลยห้ามไม่ให้เป็น ไม่เป็นอุปกรณ์และอุปการะต่อการประพฤติปฏิบัติ ในสามข้อนี้ที่ว่าไม่เที่ยงในสุคติและทุคติหากว่าเราไปพลั้งเผลอพลาดพลั้งอย่างหนึ่งอย่างใดขึ้น เราต้อง ลงทัณฑกรรมตัวเราเอง ลงทัณฑกรรมในตัวเราเอง บางครั้ง ผู้ปฏิบัติ ชะล่าใจกระทำจนหลงลืมเผลอไผลเป็นที่น่าติเตียนผู้อื่น ซึ่งเป็นหมู่คณะที่มีแบบฉบับ การดูแลปกครอง อย่างเรียบร้อย ก็ต้องให้หัวหน้า สั่งชี้แจงว่าไม่ถูกไม่ต้องไม่ควร แล้วก็ ลงทัณฑกรรมเป็นต้นว่าให้ปัดให้กวาดโบสถ์วิหารลานเจดีย์ ให้กระทำสิ่งนู้นสิ่งนี้ซึ่งเป็นเสนาสนะอาสนะในวัด กระทำกุศลขึ้นมาแก้ซะ อย่างนี้ก็มี หรือเราเป็นส่วนตัวเราระลึกนึกขึ้นได้ว่าเราพลาดพลั้งสิ่งนั้นสิ่งนี้ไปเราก็ ทำให้กับตัวเราเองได้แต่ว่าไม่ใช่ทำแบบเป็นกิจประจำ เช่นเราทำปัดทำกวาดเช็ดทำถูซึ่งเป็นที่อยู่ที่อาศัยหรืออยู่ในวัดในวาเป็นเสนาสนะที่เราควรทำก็เกิดบุญ แต่ว่าเราจะทำแบบทัณฑกรรมแล้วเราจะต้องจุดธูปจุดเทียนบอกพระประธาน เป็นสักขีพยาน พระเทพธิดาอารักษ์ที่ประจำรักษาพระประธานอยู่จะได้รับรู้รับทราบหรือบารมีพุทธบารมี ที่สถิตอยู่ในองค์พระปฏิมาก็จะได้เป็นผลส่งให้เรานี่ หายข้องใจพ้นทุกข์พ้นภัยไม่กังวลในใจในกาย